สวัสดีค่ะทุกๆท่านบน YouTube นะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะคะ ตอนนี้ถามมาถึงตัวละครตี้เฟยเซิงกันค่อนข้างเยอะนะคะ บางท่านด้วยความที่เออซีรีส์จีนมันเยอะเนาะก็ดูแบบไม่ได้ตั้งใจเท่าไหร่ เพราะว่าศัพท์มันก็เยอะอยู่นะคะ ศัพท์ไทยมันยาวด้วย ก็มีเพื่อนๆถามมาว่าเออทำไมตี้เฟยเซิงเนี่ยอยู่ๆจะมาดีกับหลี่เหลียนฮวาได้อย่างไรนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนนั้นก็สู้กันจะเป็นจะตายนะคะ จริงๆแล้วคำตอบในเวอร์ชันละครที่ชัดเจนมีอยู่แล้วใน episode นะคะในตอนที่หนึ่งแล้วก็ตอนที่สิบค่ะเพื่อนๆ เพราะว่านะคะตัวละครตี้เฟยเซิงนั้นเขาเป็นจอมยุทธนะคะ ซึ่งเป็นจอมยุทธที่มีความมีความตั้งมั่นในตัวเองว่าเขานั้นจะต้องเป็นอันดับหนึ่งในใต้หล้าค่ะ เพราะฉะนั้นในตอนที่เขาได้ต่อสู้นะคะประลองยุทธกับทางหลี่เซียงอี้ ซึ่งตอนนั้นเป็นหลี่เซียงอี้อยู่นะคะ แล้วเขานั้นสามารถจะแทงค่ะกระบี่หรือว่าดาบของเขาเข้าไปที่ร่างนะคะ ช่วงบริเวณไหล่ของพระเอกของพวกเราเข้าไปได้นะตอนนั้นนะคะ เขาเข้าใจว่าเขาชนะค่ะ ซึ่งนะคะความจริงแล้วก็คือตัวของพระเอกนะคะ หลี่เซียงอี้ในตอนนั้นเขาถูกวางยาพิษปี้ฉามาเรียบร้อยแล้วก็เลยทำให้นะคะเอ่อการต่อสู้เนี่ยมันไม่ได้เต็มร้อยของหลี่เซียงอี้นั่นเองค่ะ ซึ่งความจริงเรื่องนี้นะคะ ตี้เฟยเซิงนั้นมารู้ใน episode ที่สิบของละครนะคะ ซึ่งหลวงจีนกับพระเอกของพวกเรานั่งคุยกัน แล้วก็แหมเสียงมันดังลั่นไปทั้งตึกเลยนะคะเพื่อนๆ ฉากนี้ค่อนข้างขำอยู่ค่ะ คุยยังไงให้ได้ยินกันทั้งตึกนะคะ ซึ่งตี้เฟยเซิงเนี่ยก็ได้ยินนะจุดนี้แล้วก็มีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมากว่าจะต้องล้างพิษนะคะกำจัดพิษปี้ฉาให้พระเอกของพวกเราให้ได้ เพราะว่าจะได้กลับมาประลองยุทธกับเขาได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นใน episode นี้จะมาพูดถึงเน้นไปที่ตัวละครตี้เฟยเซิงค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของมิตรภาพที่เขากับทางหลี่เหลียนฮวาหรือว่าหลี่เซียงอี้มีต่อกัน แล้วก็ตอนจบนะคะในนวนิยายต้นฉบับของตัวละครตี้เฟยเซิงนั้นในหอดอกบัวลายมงคลนะคะ เป็นประมาณไหนนะคะ ก็เพื่อนๆทำใจไว้นิดนึงว่าแนวฮีโร่นะคะ ไม่ตายก็ต้องก็ต้องเรียกได้ว่าหยอดน้ำข้าวต้มค่ะประมาณนั้นเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามในเวอร์ชั่นละครเนี่ยเราต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ถือได้ว่าทำบทละครมาได้หวานว่าดีมากๆเลยนะ โดยเฉพาะบทพูดนะคะของสามหนุ่มสามมุมของพวกเรานะคะ พอเข้าฉากด้วยกันในตอนที่ไม่มีคดีอะไรให้ไขเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะทำให้พวกเราหัวเราะนะคะขำพวกเขาสุดๆเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันให้อารมณ์ที่แบบสมจริงมากๆ เพราะว่าดาราแต่ละท่านเขาใช้เสียงจริงกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเฉิงอี้นะคะ คุณเจิ้งซุนซี แล้วก็คุณเสี่ยวซุนเย่านะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นสามหนุ่มสาม character กันเลยละค่ะ แล้วก็บทนะคะ คดีแต่ละคดีก็ถือว่าน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ซึ่งการเดินเรื่องอาจจะเป็นการตั้งใจของเขาที่จะทำให้พล็อตมันดูมันดูวกวนแล้วก็ดูมีความเรียกได้ว่า ยังไงดีล่ะ คือมันมันจะมีความสับสนอยู่ในในบทละครเช่นเดียวกันนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องนี้เขาพยายามทำให้มันกระชับ แล้วก็มีจังหวะการเดินเรื่องที่รวดเร็วนะคะ ไม่เป็นไร ดูได้อย่างสนุกสนุกนะคะ เอาเป็นว่านะคะ ณ ตอนนี้คือทุกคนเนี่ยสามคนนี้ก็เดินทางด้วยรถบ้านหมาสี่ตัวไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใช้เวลา ร่วมกันค่อนข้างเยอะละสำหรับสามหนุ่มสามมุมในตอนนี้นะคะ ส่วนสำหรับความสัมพันธ์ของตี้เฟยเซิงนะคะ กับทางด้านหลี่เหลียนฮวานั้นก็มีมาแล้วกว่าสิบปีนะคะ <laughs> แต่ว่ามีในลักษณะที่ตี้เฟยเซิงนั้นก็รู้สึกว่าเป็นจอมยุทธนะคะเนี่ยหลี่เหลียนหลี่เซียงอี้หรือว่าหลี่เหลียนฮวานะตอนนี้เขาเป็นจอมยุทธที่ตัวของตี้เฟยเซิงนั้นจะต้องเอาชนะให้ได้เพื่อที่จะแบบเออขึ้นเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในใต้หล้าแห่งนี้นะคะ เพราะว่าหลี่เซียงอี้นั้นเขาเป็นตำนานในยุทธภพค่ะ ทีนี้นะคะทางด้านของเจิ้งซุนซีเองนะคะก็รับบทเป็นเด็กหนุ่มที่แบบเออมีความเรียกว่าสดใสดีเนาะก็เป็นตัวเชื่อมนะคะเรียกว่าเป็นน้ำประสานให้กับทางด้านของหลี่เหลียนฮวาแล้วก็ตี้เฟยเซิงค่ะซึ่งเขานั้นก็เป็นคนแรกที่สงสัยในตัวตนของหลี่เหลียนฮวาเลยนะคะสำหรับฝั่งตัวปิงเนี่ยแหละค่ะน่ารักดีนะคะเรื่องนี้คือแคสนักแสดงมาได้ได้ดีมากๆแล้วก็แต่ละคนนะคะมีเส้นลายของวิทยายุทธก็คือดูดีอ่ะดูดูรู้ว่าพวกเขาฝึกกันมาแล้วก็ดูรู้ว่าพวกเขานั้นบู๊เป็นจริงๆนะคะในเวอร์ชั่นนะคะของหลี่เซียงอี้ที่เป็นหลี่เหลียนฮวานั้นเรียกได้ว่าจี้มากๆเลยเพราะว่าเขานั้นนะคะโดนพิษแบบปี้ฉาซึมเข้าไปในกระดูกเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาใช้ชีวิตแบบชิลๆค่ะแบบเออไม่ได้รอวันตายแบบซีเรียสนะคะก็อยู่ไปหายใจไปเรื่อยๆแล้วก็มีความสุขกับชีวิตไปเรื่อยๆนะคะเขานั้นก็เป็นจิ้งจอกผู้แบบว่าเจ้าเล่ห์สุดๆก็คอยที่จะหลอกเริ่มเริ่มแรกอ่ะมักจะหลอกนะคะฟางตัวปิงของพวกเราจนแทบจะกลายเป็นผู้ที่ทำงานแทนหลี่เหลียนฮวาไปเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะด้วย character ของฟางตัวปิงที่รับบทโดยเจิ้งซุนซีเนี่ยคือตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องมาเขานั้นชื่นชมนะคะปรมาจารย์หลี่เซียงอี้อยู่แล้วค่ะแล้วเขานั้นก็ชอบอ้างตัวเองว่าเขานั้นเป็นศิษย์เลยนะเป็นศิษย์ของหลี่เซียงอี้ค่ะแต่ว่านะคะเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้หลี่เซียงอี้คนนั้นน่ะก็คือหลี่เหลียนฮวาคนนี้แหละค่ะที่เขาได้มาเจอแล้วนั่นแหละนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะตอนนี้เรื่องมันมาเรื่อยๆแล้วนะคะเขารู้แล้วว่าหลี่เหลียนฮวานั้นตัวตนนั้นเป็นใครมาก่อนนะคะหลังจากนั้นแล้วก็มีการปรากฏตัวของอาเฟยนี่แหละค่ะอาเฟยก็คือตี้เฟยเซิงนะคะเขานั้นได้มีฉายาว่าเป็นเหมือนกับปีศาจเป็นจอมมารในยุทธภพนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อแท้ของเขาที่ที่มันเป็นอยู่ในหัวใจเนี่ยคือเขาเป็นผู้ที่มีจิตใจดีคนหนึ่งนะคะแล้วก็ต่อมาก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่งเลยสำหรับหลี่เหลียนฮวาในนวนิยายต้นฉบับนะคะแล้วก็ด้วยความช่วยเหลือของหลี่เหลียนฮวาเนี่ย ตัวที่เป็นอาเฟยนะคะตัวละครตัวนี้ก็ค่อยๆนะคะปรากฏตัวในสนามประลองยุทธนะคะมากมายหลายแห่งแล้วก็แบบดูแลซึ่งกันและกันในที่สุดนะคะสำหรับตัวละครตี้เฟยเซิงนั้นนะคะก็จะได้แบบมามี character ที่โดดเด่นก็คือเขานั้นจะเป็นคนที่มีความงี่เง่าหมกมุ่นอยู่ในการต่อสู้สุดๆเลยนะคะในใจเขาก็คือเขาต้องการเพียงอันดับหนึ่งในใต้หล้านี่แหละค่ะ มันอยู่ในใจของเขาอันนี้เป็นจุดหมายของเขาเลยนะคะดังนั้นแล้วเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยคนที่เขาต้องโค่นให้ได้ก็คือคนที่เขาจะต้องชนะให้ได้นั่นก็คือปรมาจารย์หลี่เซียงอี้พระเอกของพวกเราแล้วก็เป็นแค่คู่ต่อสู้เพียงคนเดียวของเขาเท่านั้นที่เขาคิดว่าคู่ควรนะคะจนกระทั่งนะคะเขารู้ว่าทางด้านของหลี่เซียงอี้นั้นน่ะถูกนะคะถูกวางยาพิษไปแต่ว่าก็อย่างไรก็ตามนะคะก็รู้ทีหลังหลังจากนั้นก็ทำให้เขารู้สึกว่าอืมเขาหมกมุ่นอีกแล้วค่ะเขาต้องการที่จะได้ได้จริงๆกับการที่เป็นผู้ที่อยู่จุดสูงสุดของศิลปะการต่อสู้นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเขานั้นน่ะคือดันมาถูกหลงรักโดยผู้หญิงที่เป็นแบบวายร้ายสุดๆตัวหนึ่งนั่นก็คือเจียวลี่เฉียวนั่นเองค่ะส่วนเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะคนที่วางยาพิษหลี่เซียงอี้นั้นก็เป็นคนที่อยู่แบบใกล้ตัวหลี่เซียงอี้มากๆเป็นคนที่เขาไว้ใจคนหนึ่งเลยนั่นก็คือหวินปี้ชิวค่ะทีนี้นะคะทำไมเขาถึงรอดล่ะในเมื่อโดนแบบพิษปี้ฉาที่แบบว่าแบบจอมจอมมารเจ้าแห่งพิษเป็นผู้ปรุงขึ้นนะคะนั่นก็เพราะว่าความแข็งแกร่งของลมปราณแล้วก็วิชายุทธของหลี่เซียงอี้ก็ช่วยชีวิตของเขาไว้จากไอ้พิษปี้ฉานี่แหละค่ะ ก็เลยไม่ถึงแก่ชีวิตนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะมันทำให้สูญเสียพลังวัดไปนะคะแล้วก็สูญเสียแบบวิชายุทธเนี่ยตกตกลงมาเยอะเอาง่ายๆค่ะก็เลยทำให้นะคะเขาก็เปลี่ยนมาใช้ใช้ชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็เป็นได้รับสมญานามว่าหมอเทวดาหลี่เหลียนฮวานะคะจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นก็คือก็คือการที่หายารักษาตัวเองนั่นแหละค่ะแต่พอเขารู้สึกว่าเออก็รักษามานานแล้วเนาะหลายปีแล้วมันก็ไม่หายก็ชิวๆแล้วนะคะเขาก็เลยรักษาคนอื่นมากหน่อยค่ะก็อย่างไรก็ตามนะคะในละครที่เราเห็นแล้วก็ในนวนิยายต้นฉบับก็จะมีความคล้ายกันอยู่ที่ว่าหลี่เหลียนฮวาก็ยังคงถูกตามล่าแล้วก็เหมือนกับว่ามีชีวิตที่ที่ยังไม่ปลอดภัยอยู่นะคะแล้วก็แทบจะเอาชีวิตไม่รอดในอีกหลายๆฉากแต่ว่าในรายละเอียดนะคะในรายละเอียดของเอ่อเนื้อความในเรื่องอ่ะก็มีความเปลี่ยนไปมากเช่นเดียวกันจากนวนิยายต้นฉบับนะคะในเวอร์ชันละครแต่ว่าโครงเรื่องใหญ่ๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะทีนี้ในนวนิยายต้นฉบับนะคะหลี่เหลียนฮวานั้นก็ร่วมกับเพื่อนเนี่ยสองคนเดี๋ยวไขคดีแปลกๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแต่ในขณะที่ไขคดีแปลกๆไปเรื่อยๆเนี่ยคือตัวตนของหลี่เหลียนฮวาก็ถูกเปิดเผยขึ้นทุกวันทุกวันจนกระทั่งเปิดเผยออกมานั่นแหละค่ะแล้วก็ทุกคนนะคะก็รู้ว่าหลี่เหลียนฮวานั้นก็คือหลี่เซียงอี้ในที่สุดนะคะแต่ว่า ศิลปะการต่อสู้ของหลี่เหลียนฮวานั้นมันก็ไม่ได้ดีเหมือนตอนที่เขาใช้ชื่อว่าหลี่เซียงอี้แล้วล่ะค่ะ ก็แม้แต่นะคะทางไปฉวนหยวนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่สามารถที่จะมามาช่วยแก้พิษปี้ฉาอะไรได้นะคะ แล้วก็ที่น่าละอายไปมากกว่านั้นก็คือคนที่เป็นแบบพี่น้องร่วมสาบานนะคะ พี่ชายที่แสนดีของพระเอกของพวกเรานั่นแหละนะคะ เป็นผู้ที่นอกจากจะพรากความรักนะคะ จากหญิงที่เขารักไปมากๆแล้วเนี่ยก็คือพรากไปเลยก็ยังต้องต่อมานะคะ ในตอนท้ายๆของนวนิยายต้นฉบับเนี่ยก็คือผู้หญิงคนที่เขารักเนี่ยก็ดันถูกวางยาพิษอีกนะคะ เพราะว่าก็เป็นแผนที่จะเอามาใช้กำจัดหลี่เหลียนฮวาให้ตายนี่แหละค่ะ ซึ่งตัวนะคะปากของหลี่เหลียนฮวาเนี่ยก็คือปฏิเสธเออไม่ช่วยหรอกอะไรอย่างนี้นะคะ แต่แต่ว่าความกระทำค่ะ การกระทำของเขานั้นนะคะ เขาเขาถึงกับใช้พลังวัดที่เขามีสุดท้าย แล้วก็ทักษะสุดท้ายที่มันยังยังใช้ได้อยู่ในร่างของเขาอะเอามาช่วยนะคะ ถอนพิษให้กับเฉียวว่านอี้นี่แหละ คนที่เขารักนะคะ ก็เลยทำให้โอ้โหค่ะ ทำให้เขานั้นถึงแก่จุดที่แบบว่าหมดอายุไขอ่ะ ตัวเองก็รู้นะคะ แล้วก็เอ่ออวัยวะต่างๆมันก็เริ่มเริ่มเสื่อมนะคะ พระเอกของพวกเราก็ความเป็นฮีโร่มันก็ต้องมีด่านเคราะห์เนาะ ก็ดวงตานะคะ ก็เอ่อก็คือบอดมองไม่เห็นอะไรแบบนี้แหละค่ะ ก็จิตใจนะคะของคนที่ทำกับหลี่เหลียนฮวาเนี่ยถือได้ว่าจิตใจชั่วร้ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นความอิจฉาเนี่ยแหละมันก็เป็นตัวการร้ายนะคะ จิตใจของคนเนี่ยเป็นอะไรที่ยากแท้อย่างถึงนะคะหลี่เหลียนฮวานะคะ ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขายุติความคับข้องใจของเขาค่ะ แล้วก็คือยุติปล่อยวางทุกอย่างเลยนะคะ แล้วพิษปี้ฉามันก็เรียกได้ว่ากำเริบสุดๆเลยค่ะ เอ่อ เขาก็สูญเสียการมองเห็นไปนะคะ เรียกว่าตาบอดค่ะ แล้วก็แขนของเขาก็ไม่มีแรงแม้กระทั่งจะถือกระบี่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นผู้พิการละ เออ จากนั้นเขาก็หมดสติไปเลยนะคะ แล้วเขาก็ดูว่าจะเดี้ยงๆอาจจะเป็นเหมือนกับไม่ฟื้นมาเลยตลอดกาลหรือว่าอาจจะฟื้นมาแล้วแล้วสมองไม่ปกตินะคะ เป็นขนาดนั้นเลยค่ะ คือมีการคาดเดาของคนรักษาว่าเขาอาจจะฟื้นขึ้นมาก็จริง แต่ว่าอาจจะเป็นคนโง่เง่าไปเลยนะคะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือค่ะ หลี่เหลียนฮวานั้นนะคะ เขาไม่ได้เป็นบ้าหรอก แต่พอเขาฟื้นมาเหมือนเขาเหมือนกับคุ้มคลั่งอ่ะ มีความคุ้มคลั่งอะไรอย่างเนี้ย ทำให้ฟางตั๋วปิงนะคะ ก็พาหลี่เหลียนฮวานั้นไปอยู่ที่หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ แล้วก็เหมือนกับต้องเอาหลี่เหลียนฮวานะคะ คุมขังไว้บนเกาะแห่งหนึ่ง เพราะว่ามีความคุ้มคลั่งไง เออ คุ้มคลั่งเวลาที่พิษปี้ฉามันกำเริบนะคะ ทีเนี้ยพอเห็นณจุดนี้ใช่ไหมคะ นี่มันอยู่ในท้ายๆของนวนิยายต้นฉบับเนี่ยหลี่เหลียนฮวาเหมือนจะแบบโอ้มีจุดจบที่ดูน่าสังเวชใช่ไหม แต่มีคนที่ที่โดนโหดกว่าเขาอีกนั่นก็คือตี้เฟยเซิงนี่แหละค่ะ ตี้เฟยเซิงนะคะ คือปกติแล้วคนที่มองเขาจากยุทธภพก็จะมองว่าเป็นจอมมารที่มีชื่อเสียงมากๆเลยในยุทธภพ มีศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งนะคะ แต่ว่าแท้จริงแล้วนะคะ คนที่เป็นเหมือนกับยมทูตของเขาไกลๆก็คือเจียวลี่เฉียวเนี่ยแหละค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ แม่นางเจียวค่ะ โอ้การวางแผนของแม่นางเจียวเนี่ยนะคะ ก็สุดยอดเช่นเดียวกัน จริงๆแล้วนางรักตี้เฟยเซิงนะเพื่อนๆแต่ดูค่ะ ว่าความรักของนางเป็นอย่างไรนะคะ นางวางแผนนะคะ หลอกให้ตี้เฟยเซิงเนี่ยไปที่สุสานอี้พินค่ะ เพื่อที่จะไปจับตัวของเอ่อเรียกได้ว่าเจ้าแม่กวนอิมร้องไห้นะคะ ซึ่งเอ่อณจุดนั้นนะคะ ในตอนที่ไปอ่ะคือตี้เฟยเซิงอ่ะไปจริงๆค่ะ เพราะเขานั้นเข้าใจว่าแม่นางเจียวลี่เฉียวคนนี้แหละเป็นผู้ที่วางยาหลี่เซียงอี้นะคะ ก็กะว่าแม่นางเจียวน่าจะมียาแก้พิษใช่ไหมแม่นางเจียวก็บอกว่าไปเอาสิเออน้ำตาของเจ้าแม่กวนอิมร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นยาถอนพิษประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็ทางด้านของตี้เฟยเซิงนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่เขาก็มีความอีโก้ในตัวเองว่าเขาก็เป็นหนึ่งเหมือนกันในยุทธภพแห่งนี้เขาเลยไปแบบ ตัวคนเดียวนะคะ ไม่ได้กลัวอะไรค่ะ เขานั้นประเมินเล่ห์เหลี่ยมนะคะ อันน่ากลัวของเจียวลี่เฉียวนั้นต่ำเกินไป ดังนั้นเขาก็เลยถูกหลอกนะคะ ถูกหลอกแล้วก็ไปติดกับดักค่ะ เพื่อนๆถูกแม่นางเจียวนะคะ จับเขาใส่คุกขังเอาไว้ค่ะ ด้วยความที่แม่นางเจียวนั้นรักเขานะคะ แต่ว่าตี้เฟยเซิงนั้นไม่เคยพูดคำว่ารัก แล้วก็ไม่เห็นจะแบบแสดงท่าทีว่ารักนางเลยค่ะ แม่นางเจียวนั้นก็เลยอ่ะเอาอย่างนี้ข้าขังเจ้าแล้วเจ้าน่ะบอกสิ บอกว่ารักข้า ก็คือกะว่าจะขังจนกว่าตี้เฟยเซิงนั้นจะบอกรักนางหรือว่าจะรักนางจริงๆนะคะ ดังนั้นพอตี้เฟยเซิงปฏิเสธเนี่ยคือแต่ละวันแต่ละวันที่ตี้เฟยเซิงก็จะบอกว่าไม่มีทางที่ข้าจะรักเจ้าหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นางนั้นนะคะก็จัดการเชือดนะคะ เฉือนเนื้อของตี้เฟยเซิงแล้วก็เอาเลือดนะคะของตี้เฟยเซิงนะออกมาทุกครั้งเลยค่ะเพื่อนๆ ทุกครั้งที่พอนางบอกว่าเจ้าอ่ะพูดสิพูดว่ารักข้านะคะ ตี้เฟยเซิงเขาไม่พูดอ่ะไม่พูดวันนี้ใช่ไหมเฉือนอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็เอาเลือดมาอีกนะคะ เป็นความรักที่โคตรจะแย่เลยค่ะเพื่อนๆโหดมากๆเลยนะคะ แม่นางเจียวนี่แหละค่ะ ซึ่งก็กลายเป็นว่านะคะ เนื้อและเลือดเนี่ยของตี้เฟยเซิงหายไปจนเกือบจะหมดตัวแล้วค่ะ มันเป็นโรคจิตค่ะแม่นางเจียวเนี่ยนะคะ แต่โชคดีนะคะ เขาไม่ได้ตายนะการนี้ค่ะหลี่เหลียนฮวาของพวกเราไปช่วยตี้เฟยเซิงออกมาจากการคุมขังได้นะคะ จุดนี้นะคะก็คือรักกันมากสุดๆระหว่างตี้เฟยเซิงกับหลี่เหลียนฮวาแล้วล่ะค่ะ โอ้ซาบซึ้งน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ตี้เฟยเซิงนั้นนะคะ ก็ยังเพิ่มบทตอนท้ายนะคะของเนื้อหาใน ถูกถูกเพิ่มบทเข้าไปในเนื้อหาของนวนิยายต้นฉบับด้วยนะคะว่าตี้เฟยเซิงนี่แหละก็เป็นผู้ที่ช่วยหลี่เหลียนฮวาในการที่จะล้างพิษปี้ฉาในร่างกายของเขานะคะทำให้ในที่สุดหลี่เหลียนฮวานั้นรอดชีวิตหยุดการคุ้มคลั่งนะคะแล้วก็ตานั้นกลับมามองเห็นได้เป็นปกติแขนก็มีแรงได้ในตอนจบของนวนิยายต้นฉบับค่ะบอกได้เลยนะคะว่าแต่ละคนนั้นโดยเฉพาะหลี่เหลียนฮวากับตี้เฟยเซิงนั้นโอ้โหโดนทรมานสุดๆในเรื่องนี้เลยนะคะเอาเป็นว่าเราก็มารอลุ้นกันในเวอร์ชันละครค่ะว่าจะให้จบแบบไหนนะคะแล้วก็มีเพื่อนๆในแฟนเพจแซวมาเยอะนะคะสำหรับเรื่องหอดอกบัวลายมงคลนะคะว่าไม่ต้องมีก็ได้นางองค์นางเอกนะคะหรือว่าผู้หญิงที่จะมาชอบผู้ชายทั้งสามคนนะคะเพราะว่ารู้สึกว่านำปัญหามาให้ทั้งนั้นเลยค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหวานก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะในนวนิยายต้นฉบับของตัวละครนะคะที่เราก็ดูกันอย่างสนุกสนานอยู่ทางไอฉีอี้นะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ